ใส่ฝากไว้ในเรื่องทั้งขยะป้าดมาอีกแล้ว
อืมวันนี้แม่นีจะทำอะไรกินครับ
นี่นี่จะก้อยปลาจ้ะลูกสบายดีเด้อพี่น้อง มาแต่อันนะรับเมนูก้อยปลาบ้าน น้องตะวัน บ้านปู่บ้านย่าน้องตะวัน
บัน
ก็เลยได้ปลามา
บันพนทัน
แหม่
บ่แม่นว่าพวกอยู่ท่าสิเอาไปฝากได้ พวกพวกอยู่เทิง
ไปเอาอยู่ดอง
ไปเอาอยู่หนอง บ้านท่าแล้วบ่มีปลากิน อืมว้าว หิวข้าวแล้วจ้า ตอนนี้กินอะไร
เอาพวกเอาจะบอกเปื่อยแล้วบ่จักปลาเฮา
เนาะต้มยังจ้ะนี่นะ
เบิ้งเถอะลุงบอยเอามาฝากอื
อ้าย อื ม
ม
คัดใสมาอย่างดี
อืม
แต่ลูกงามๆ
ขอบคุณลุงบอยค่ะ
ขอบคุณจ้า มีแต่ลูกงามๆแล้วก็สิมาซอยหอมกันพี่น้อง
ซอยหอมให้แม่เลย
สบายดีจ้าพี่น้อง
เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วก็จำแจ่วนะก็แซ่บเลยนี่เด้
มีดเราไปไหน เอามีดเท่านี้
อะ
เดี๋ยวเพิ่มกันเอามาซอยหอมกันพี่น้องหอมกับยักอันนั้นเบิดเลย
ผสมปันไดครับ
ใส่อีกบักนาวบ่สม
เมื่อหน้าไปเจองูอยู่ทั้งเทียงบ่
อืม
ไล่ออกยก
ไล่ที่เกิดไปเอาโทรศัพท์สากโทรศัพท์ไว้ตอนสากนะบ่เห็นสงสัยทันได้ขึ้นน่าก็เห็นลงยานี่
อืม มันหากระขุนบ่คนบ่อยู่งูอยู่แทน คนบ่เมื่อจะเกลือ
กินจนไปบ่เป็น
อืม
จะกินหยัง
เพิ่นอิ่มโพด
อิ่มโพด
ถอดอาวุธได้เดียวนี่นะถอดสินออก ไปหาสงมาใส่ เพราะว่าใส่สินไป ใบอันน่ะก็บ่ถือมาไว้ในเนาะสมจันทร์พักตังสายตังสีเนาะเวลามีแนวกิน
อืมพ่อบอกบอก
บ่เด็ดมาใส่ตู้ไว้
ให้พ่อได้เด็ดมา เออ เรามาแล้วเนาะงามงามผักต่างสายก็ได้
มีเบียร์กินอยู่บ่ในตู้นะ
บ่มี
บ่พะ
มีแล้ววะ
อืม
เฮาถ้าได้กิน
แก้มเบียร์แซ่บได้
จักยังจักปอง
กับเหล้าเบิ่นหันกะแก้มเบียร์แก้มเหล้าจ้าหืมบ่สมดอกแล้วก็ได้ ลืมถอกลงเบิด
ได้ยังไอตะวันไป
ได้เงินสองเซนได้ปลาได้บักม่วง
อืมบักม่วงเราเป็นก่อนบ้านก่อนเมืองม่วงซาเซนเป็นละบ่
กำลังเป็นพ่วงอยู่
อย่า
หมากกอกเขานี่ก็ล่างไว้ มันเปื้อนที่ดินล่างแล้วก็ใส่ทงเขาตู้ควรเด้อใส่สองแข็งไว้เบิดจะได้ทางบ้านเฮานะ
เอามาแต่ไส
มันพ้นทัน
เด้หมูมันอยู่ในตู้หั่นเด้
ฮะ
หมูมันอยู่ในตู้นะ
อืมเอาขืนสองแข็งไว้หาทงยางมาใส่เสร็จบอกกับปื้อซื้อทงยางอยู่คันเราสิเดะหมูเลือกหมูลาวจักสิเบิ่งโทรศัพท์บอกบุมากอกจะมาคักแท้เป็นก่อนหมูแล้วน้ำล้างหมูอีก
ในซองแข็ง
เป็นมันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำไปทางน้ำ
มากอกเพิ่นก็ได้
ได้กินบัดซุยาม
อ้าวตาย
คนหลายบ่มื้อนี้
โอ้ยคนกับคน
ป้านะสีขาวอ่ะอยากใส่ลงวัดมันหักบ่ได้มันหนาว
แม่ครัวนี่เซ็กซี่ขนาดเดียวนี่ แก้สินออก
อ้าว มันต่อไฟเลยต่อไฟแผดนางป่า
พี่มาอยู่ข้างเดียวกันลูกใส่แหละ
อ่า
อ้าเกือบบ่พอ
เมนูก้อยปลาพี่น้องมื้อนี้ปลาแม่ครัวแม่ครัวแม่ใจเซ็กซี่
เบิด
เซ็กซี่มาก
มากค่ะ
แม่ครัวกะแม่ครัวใส่อัน
มื้ออื่นลงใส่บาทบ่
มันชิ้นอีกบ่มืออื่น
หวยเพลงนะคะพี่คะ
อืมแนวนั้นแหละ มันเราบ่ได้ว่างแยกมือหยังวะเอาไปแดกปรุงเฮาบดบ่ว่า
ตอนนี้แม่ครัวเรากำลังสิ
เอาเลยใส่แต่
ไป
ลง
น้ำปลาเอา
พอ
ปรุงค่ะพี่น้องค่ะ
ขลนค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 น
ก้อยปลาปลาอะไรพี่
ปานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ปลาน้องพี่น้องปลาน้องปลานาอืมลองดูมันเป็นปลาคอก็น่ะหมอต้มอะไร
สองโต ต้มข้าวโพด
อืม
เอาโพดลุงบอย
แม่งไหม้เขาตายังไม่ได้เอาออกอยู่เดียว
แล้วเอามาฝากให้แต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่กินได้ผู้เดียว
อืมเราเขียนสื่อใส่แต่แม่แก้วเราอะ
อืม
ของใครเลย
ลุงบอย เราบริหารให้เรากินนำได้
อ่ะ
แล้วเคียงใส่แม่แก้วแล้ว
เจล ยอมเลย
สุปนีกับน้องดาวไม่มีนะคะ
เจล
อดกินจ้า
บ่ได้กินจักคนได้กินแต่แม่ใหญ่
เพราะว่าไอ้บอยบริเขียนชื่อไว้
อืม
เราบอกแต่ว่าแม่แก้วผู้เดียว
อย่าปากเฮาก็ เฮาก็อย่าปากเฮาก็หลับ
แม่แก้วบ่ต้มซุปนีต้มเองจ้า
ซีมมักซาลีหัวหน้าพี่น้อง ไปปะเฮาก็ไปเที่ยวใต้บัดนี้ไปจักสิบโลพุ่น
ใส่ใส่อีกเลย
ใต้พุ่นแหละ
ใส่ไฟ
ไปหาเบอร์เขาต้องขายก่อน
บ่บ่บ่ใส่ก็ได้พอ
เนอะ
พอแล้ว
ใส่บ่
เอาจนปง
โอ้ยพี่น้องป้องปลาย
ก่อยหอมนะคะ
ก่อยหอมล่าสุด น้องฟ้าจัดให้แนวนี้แล้วไม่ใหญ่เกียเราหมัก
แบบนี้แหละแซ่บแบบเฮามีหยังไปเลยดิ
อืม อืม
อ่าสีกล่องทำไมมันไกลกันแบบนี้พี่น้องปองปลาสุขุสุคน
โหได้แม่ครัว
อืม
คนละสีเลย
แขนขาวจังเลยนี่
อะไร
แขนขาวจังเลยเพราะว่าเปิดแพท
ข้ามบอกเขาในผ้าบาดนี่
บ่มีบ่ฝาเขานะ
นี่นะ
บอก
บ่มีกะข้างเลย กินข้าวร้อนๆนะคะ
อื มเป็นแต่แซ่บแท้
พอดี อืมแซ่บเขาฮ้อน
เขาแค่ละหนึ่งเฮาว่าจะขอเขามากินฉันดอกเขาเฮาปั่นเดียวเฮาอุ่นเขาเย็น
หันเด้ มาถ้วยเดียว
อิ่มอยู่ดอกคอแล้วลุงขาวก็ได้ละจอกน้ำก็จอกละเศร้าพันโอ้ยว่ากินฮอดน้ำอยู่บ้านเจ้าของ
ๆอืม แล้วแล้วพี่น้อง ปาดปาด
กินข้าวหน้าอยู่เฮือนเด้บ่
เด้จอกละเศร้าบาท อืมจอกละเศร้าบาทกินจนบ่เบิด
ซิม
อันนี้ประจอกละเศร้าพันญาติกันกิน
อืม
แซ่บ
แต่อย่าหัว
มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ยงานน่ะบ่ตีเขาเจ้าดอกแซ่บแซ่บ
แซ่บ อู้หมักม่วงอืมหมักม่วง
แซ่บคนเห็ดบ่แซ่บบ่
คนเห็ดก็แซ่บบ่ต่างกันนะคะสุดยอดพี่น้องอาหารแรงมื้อนี้
ตั้งเฮาหาก็เป็นดอก
อืมมะม่วงก็สั่งกระดกกระเดียเถอะ
อยู่บ้านเราจนสิสุก
ด้วยยังบริหารเอาน้องดาวเลย
นะ
ปาด
เอายังไปเขากล่องน้ำหมูเลย มันมันจนขำเลยตอนนี้นะคนสวยเปล่าวะ
ไหน มัน คนสวย
คนสวยยังไม่ได้เขากล้อง
สบายดีนะจ้า
คนสวย
เสื้อใหม่นะคะแต่ตอนนี้ลิปสติกหลอนแล้วค่ะ
เสื้อใหม่ สวยมาก
เริ่มเริ่มสิเสาแล้วติ
ไหนอืม
อืมตัวนั้นแห่งงาม
ปาด
ให้ยิ้ว
ปะนาง
มีไข่พออือหือ
ตัวนั้นแห่งงาม
ก็ไข่แล้วมันถือคงสุดเจ้าเอื้อยละ
อือหือ
ตัวสีขาวน่ะ
ซื้อแพงแสนหาป่ะ
งามงามๆมันปาดบ่า
ต้องมาสักสิก่อนสักแล้วลอง
มันจังสีเลยนะ มันโชว์บ่าขางเดียวค่ะดิ
อืม
เลิศ
ถ้าเบิ่งมันสิโซนมจำได้อัน
เลิศสแลนแตน
เสือนะล่าสุดบัดนี้มันเราเป็นตาแสบคือหยังนี่
ได้
ปาด
พี่น้อง พักหนอกพร้อมจ้า
ใส่หอม อืม
ถ่ายให้หนูเนี่ยให้หนูเขากล่องเจะคล้าของน้ำเนี่ยเห็นว่าก็ได้
ผักโปด ผักโปด
เอามาแบ่งบัดนี้
ฉันปิ่น
อร่อยแน่นอน
สิถ่ายเอาตอนแบ่ง
ปิ่นจังสิ
อันนี้คืออะไร ของใคร
ถ่ายให้แน่ค่ะ
ของเฮาได้นี่นะแม่นปะขนมเฮาได้นี่
เอาไปถ่ายให้ไฟบัดนี้ตอนเบรก
เอาสิถ่าย
นะพี่น้อง แล้ว
กิน
โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตาม
อืม
ให้ซองน้องฟ้าใสในเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า。